เลิศมากเลยทุกคน เลิศมาก นะมีมุมเด็กตรงนู้นด้วยนะฮะ นี่นะทุกคน เชิญค่ะ คน กินไวออกไวเหมือนกันนะบางโต๊ะนะฮะทุกคนจ้ะอันนี้จะเป็นสาขา3นะฮะเฝออินเตอร์หาดใหญ่อันนี้จะเป็นมุมเด็กเล่นนะฮะ ใครพาลูกหลานมา ก็จะไม่มีมุมเด็กเล่นตรงนี้จ้ะทุกคน นะฮะ เลิศมากอร่อยมากทุกคน นี่จ้ะ ชอบน้ำจิ้มอ่ะทุกคนจ้ะผสมกันแล้วมันโอเคเลยอ่ะทุกคน อย่าตกใจกับเสียงเล็กเสียงน้อยนะจ๊ะทุกคนถ้าร้านไหนเราไปกินแล้วไม่มีเสียงเล็กเสียงน้อยนี่เราก็ผิดปกติ นะฮะอร่อยมากเลยแต่เราก็แอบๆนะเพราะว่าดังมากในร้านไม่ได้ไง อร่อย อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อย สุดยอด สุขภาพด้วยนะทุกคนนะ ผักเผ็ดเนี้ยแล้วฟักทอง เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะ วัตถุดิบคุณภาพ น้ำมันจะมีสองนะลูก สองแบบน้ำใสน้ำข้นน้ำดำ สุดยอดมากเลย มีหน้าลูกค้าแน่นร้านเลยเนาะ มาไวก็กลับไวจ้ะ อร่อยมาก กระเทียมเนี่ยตัวทำให้สุขภาพดีทุกคน กระเทียมเนาะ พริกก็จะเป็นตัวขับลม ดีต่อการหมุนเวียนของโลหิตนะฮะ ฟักทอง แครอทก็ต้องกินนะทุกคนเพื่อสุขภาพ อร่อยมาก ใครไม่ชอบหมูก็สั่งเนื้อได้นะครับไก่ นะฮะ นี่ค่ะไก่ทุกคน ไก่ไก่ไก่ ลวกลงไป ไก่ไก่ไก่ นี่จ้ะอร่อยมากทุกคนจ๋า นะฮะ ผักใครชอบผักก็กันใส่ผักไปด้วยทุกคน นี่จ้ะ โหระพามีประโยชน์นะฮะนี่โหระพาขึ้นช่ายทุกคน ขึ้นช่าย ผักชีฝรั่ง นะฮะ อันเนี้ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเด็ดๆลงไปทุกคน เนี่ยมีสมุนไพรนะทุกคนจ๋า มีเสียงเด็กด้วยแสดงถึงความเป็นครอบครัวนะจ๊ะทุกคน นะกินนี้ก่อนจ้ะทุกคน อร่อยมากเนื้อนุ่มนะถือว่าไม่แข็งนะทุกคน เคี้ยวง่าย รสชาติดีมากจ้ะ น้ำจิ้มอร่อยเลิศนะฮะป้อน อืม จะมีเสียงเด็ก นะ